ตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศสดเอาไปปั่นให้เขาเป็นน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นหมูนะคะ มีแครอท หอม หอมแขกนะคะหรือว่าจะใช้เป็นหอมใหญ่ก็ได้นะคะ อันดับแรกเราจะเอาหมูลงไปผัดก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ผัดหมูให้เขาสุกเลยนะคะ สุกแล้วเราก็ใส่หอมลงไปนะคะ ผัดให้เขาแบบหอมเลยนะคะ แล้วก็เอาแครอทใส่ลงไป ผัดให้เขาแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็เติม ตัวมะเขือเทศที่เราปั่นไว้นะคะ แล้วก็ทำการผัดแล้วก็ต้มเข้าไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ตอนนี้ใส่ซีอิ๊ว ใส่ เกลือ ใส่ผงปรุงรสอะไรตามชอบเลยเนาะ จะใส่น้ำตาล แต่ด้วยน้ำตาลหน่อย แล้วก็ผัดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาแห้งแบบนี้นะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะใส่เนยลงไปอีก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นี่ผัดเสร็จก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมต้มเส้นกันนะคะ เอ่อ เราจะใช้เป็นเส้นอะไรก็ได้นะคะ ถ้าที่บ้านมีแบบเป็นพวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเส้นแบบเป็นเส้นเส้นหมี่แบบนี้นะคะ พอดีเขาเส้นเขาใหญ่นิดนึงขอใช้มือหน่อยนะคะ แล้วก็เอาหมูที่เราผัดไว้กับซอสมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเขานะคะ ไปมาคนกับเส้นหมี่แบบนี้กินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย รสชาติใช้ได้นะคะ กำลังดี เด็กๆก็สามารถทานได้นะคะ ตัวนี้ ถ้าอย่างผู้ใหญ่ทานเนี่ยอยาก อยากจะให้มีเขามีรสเผ็ด แล้วก็ใส่เป็นใส่พริกเพิ่มได้นะคะ